สวัสดีค่ะทุกคนโป๊อยู่ที่บ้านของครอบครัวมิสเตอร์นะคะ ที่ทุ่งนะคะ บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ประจำนะคะ ทางบ้านทางครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมาเพื่อจะมาดูที่ดินหรือทำกิจกรรมอะไรบริเวณนี้ของเขานะโป๊ก็ไม่รู้รายละเอียดมากนักนะนานๆมานะคะไม่ได้ถามไถ่อะไรเขามากมายโป๊ไม่ได้เป็นคนที่วุ่นวายนะคะเวลามาเนี่ยโป๊ก็จะถามแม่เขาว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมถ้าแม่ไม่ให้ทำก็ไม่ทำนะนิสัยคนไทยชอบช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยเราอายุน้อยเราก็อยากจะไปช่วยหยิบจับนะแต่แม่ของมิสเตอร์นะคะคือแม่สามีโบ๊ทเนี่ยไม่ได้นะใครๆก็เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะลูกสะใภ้อย่างเรานะจ๊ะใครก็ตามนะคะต้องถามก่อนญาติพี่น้องเขาก็พูดกันหมดแหละแม่ของมิสเตอร์เนี่ยทำอะไรเองเขาไม่ชอบให้ใครทำให้ไม่ถูกใจนะคะไม่ใช่วิดีโอนินทาแม่สามีนะนึกถึงสาวไทยหลายคนนะคะเขาก็มีปัญหากับแม่สามีฝรั่งนี่แหละเขาก็เล่าให้ฟังเยอะแยะเลยนะคะโป๊ก็ไปฟังมาเหมือนกันโป๊เนี่ยดีตรงที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับแม่ของมิสเตอร์ไงแล้วก็อยู่คนละรัฐอยู่ห่างไกลกันมากเลยนะคะโป๊กับมิสเตอร์เนี่ยคุยกันมิสเตอร์ก็บอกว่าแม่เขาเป็นยังไงแบบไหนโอก็บอกว่าโอ๊ตสบายมากโอ๊ตจะทำอะไรที่ไม่ทำให้มิสเตอร์เนี่ยมีความเดือดร้อนความกังวลมิสเตอร์ก็บอกว่าจะทำอะไรก็ถามแม่ก่อนถ้าแม่เขาให้ทำก็ทำถ้าแม่เขาไม่ให้ทำอยู่ก็ไม่ต้องทำโป๊ตสบายเลยจ้ะมาที่นี่นะส่วนใหญ่แม่เขาก็จะทำอาหารอะไรให้กินนะกินก็กินไปกินเท่าที่กินได้เพราะโบ๊ทเนี่ยไม่กินเนื้อโบ๊ทไม่กินนั่นนี่อย่างเงี้ยแม่เขาก็จะรู้เขาก็จะทำให้ก็ดีอย่างหนึ่งนะส่วนว่าเขาชอบหรือไม่ชอบเนี่ยโบ๊ทก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกนะบางคนที่โบ๊ทรู้จักนะแม่สามีอ่ะรักรักแล้วก็อยู่ใกล้กันก็ดีนะแบบเนี้ยคนที่มีปัญหากับแม่สามีและอยู่บ้านเดียวกันด้วยเนี่ยนะโป๊อะฟังมาเนี่ยเขาก็มีเรื่องกันตลอดเวลาเลยนะก็น่าจะเหมือนแม่สามีลูกสะใภ้ทั่วๆไปเนาะหลายคนเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าปัญหาแม่สามีลูกสะใภ้ยังไงยังไงเลี่ยงไม่ได้หรอกถ้าคุณรักลูกชายเขาไง <laughs> คุณไปอยู่บ้านเดียวกับเขาเนี่ยต่างคนต่างแรงก็น่าจะพังหรือบางคนก็ยอมไอคนที่ยอมนี่ก็แย่เนาะบางคนไม่ยอมหรอกแต่ก็ไม่ได้แรงมากนักเหมือนกับอารุ่มอร่วยอะไรไหวก็ไหวอะไรไม่ไหวก็พูดอย่างเงี้ยปอชอบแบบนี้นะตัวของปอโอ๊ตเองเหมือนกันปอก็จะบอกเขาว่าอันไหนโอเคอันไหนไม่โอเคส่วนใหญ่อะแม่เขาอะไม่ได้ให้ทำอะไรเยอะแล้วเขาก็ไม่มาวุ่นวายกับปอโอ๊ตด้วยครอบครัวเขาทั้งหมดด้วยซ้ำแหละหลายคนโอ๊ตไปฟังมาครอบครัว ก็จะเข้ามามีส่วนกับชีวิตคู่โป๊นึกไม่ออกหรอกว่าเป็นยังไงแต่โป๊อะนึกถึงได้ว่าความหงุดหงิดความรำคาญก็เกิดขึ้นได้นะใครที่มีสามีต่างชาติแล้วไปอยู่ต่างประเทศกับเขาแล้วต้องอยู่บ้านเดียวกับแม่สามีแล้วเข้ากันได้ดีใจด้วยมากๆนะ ใครที่ไปอยู่แล้วเข้ากันไม่ได้แล้วสามีคุยกับเราแล้วก็เข้าใจเราแล้วก็เป็นส่วนกลางเป็นตัวกลางบุคคลตรงกลางที่ดีตรงนี้ก็ดีหน่อยนะแต่ถ้าสามีไม่มีศักยภาพ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีมันไม่ใช่คำว่าศักยภาพหรอกคือไม่มีความที่จะแก้ปัญหาแม่ตัวเองกับเมียตัวเองยังไงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสงครามในบ้านนะคุยเฉยๆนะคะปัญหาแม่สามีลูกสะใภ้นะคะแต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปเนาะ โป๊ตไม่ได้เป็นคนพูดว่าแม่สามีหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนอื่นด้วยซ้ำ <laughs> โป๊ตไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะอยากจะมาพูดถึงให้ฟังถึงเรื่องแม่สามีของตัวเองเล็กน้อยเมื่อนึกไปถึงคนอื่นๆที่ฟังมาดีตรงที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละนานๆเจอกันทีถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยนะโป๊ตก็นึกภาพเลือนลางนะโป๊ตบอกมิสเตอร์ไปว่าถ้าต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย I อ่ะก็จะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ <laughs> แม่จะพูดจะว่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนสิ่งที่อยากทำแล้วแม่ไม่ให้ทำก็จะไม่ทำแต่จะแอบทำยกตัวอย่างเช่นวันนี้แม่ให้ล้างชั้นวางตู้เย็นอันเดียวนะโป๊ตเปิดล้างตู้เย็นทั้งตู้เลยที่นี่นะที่บ้านในทุ่งเนี่ยนะไม่ใช่บ้านในเมืองนะมีของอยู่ในตู้เก็บของโป๊ตเปิดดูแล้วโป๊ตจะจัดแม่กลับมาซะก่อนไงก็บอกอ่ะ I จัดตู้เย็นให้อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เปิดมาเขาบอกโอ้ดีมากเลยแล้วก็ถามว่าแล้วจะให้จัดของในตู้ไหมเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องก็ไม่จัดแกแล้วแม่บอกอ่ะแล้ว you จะทำอะไร you ทำเสร็จแล้วเลยก็เดี๋ยว I ทำคอมพิวเตอร์ I เอาคอมพิวเตอร์มาเดี๋ยว I ก็ทำอะไรของ I ไปเขาก็โอเคนานๆมาก็ดีอย่างนี้แหละถ้าอยู่ด้วยกันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะแม่สามีของโบ๊ทน่ะเขาก็เป็นคนที่ยากอยู่เขาไม่เอาใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายเขาเขาอายุเยอะนะเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแบบพยายามอยู่ให้ได้เพราะหลายคนเนี่ยในครอบครัวที่โบ๊ทเห็นมาเนอะเขาก็ส่งผู้ใหญ่ไปอยู่ที่ nursing home อย่างย่ากับยายของมิสเตอร์เหมือนกันก็อยู่ nursing home โบ๊ทไม่อยู่กับเขาเนี่ยนะก็มีเหตุการณ์ที่คุณยายน่าจะเป็นคุณยายโบ๊ทจำไม่ได้แล้วเสียที่ nursing home เขาก็ไปเคลียร์ไปจัดการกันโบ๊ทก็เลยคุยกับมิสเตอร์ว่า I อ่ะเข้าใจแม่อยู่นะเขาอ่ะไม่อยากไปอยู่ nursing home เขาก็พยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ว่าจะไหวนะก็บอกว่าหาคนมาดูแล้วก็จ้างเขาเนี่ยมีไหมที่ไว้ใจได้มิสเตอร์ก็บอกเขาก็คุยกันระหว่าง ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนะว่าก็อยากจะหาคนมาดูแลมาช่วยเป็นบางครั้งบางคราวเพราะแม่เขาไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายนะแต่เขาก็แบบเดินลำบากอะไรลำบากแต่เขาไม่ใช้ไม้ค้ำนะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรณตอนนี้ไม่ได้จ้างใครพี่เตอร์บอกว่าก็แพงอยู่นะ แล้วญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องกันที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเวียนกันมาช่วยดูนั่นแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องของแม่สามีที่ดื้อ <laughs> บ้านนี้หมายถึงบ้านพ่อโอ๊ตแล้วก็บ้านพี่เตอเนี่ยที่รู้จักนะมีแต่คนดื้อ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาฟังมีอะไรจะเล่าเกี่ยวกับแม่สามีของคุณก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะจ๊ะแต่เราไม่ได้ว่าอะไรไม่ดีนะเราไม่พูดกันไม่ดีนะเรามาเล่าสู่กันฟัง <laughs> บายบายค่ะสวัสดีจ้ะ